อ่าส่งงานลูกค้าตัวหนึ่งฮะกาฬสินธุ์มารับเอง เอาโยกโชว์สิโยกโชว์โยกโชว์ พอโยกหัวเลย โยกหัวเลยกระตุกหัวเลย ยกขึ้นยกลงนะ โยกโชว์นะฮะไม่มีหลุดนะฮะ หนีบแน่นมากฮะ อันนี้ลูกน้องพวกแกส่งมาฮะ พอพอ เอาวางลง ราคาเบาๆครับตัวนี้ ใช้งานง่ายฮะลูกน้องไปคนเดียวได้เลย เอาวาง อ๋อเอาเกาะใส่รถเลย
ที่ปรับระดับ
โอเคฮะพอแค่นี้นะฮะ